กราบสวัสดีครับผมวันนี้ทางเพจเขาเอิ้นผมว่าบักซ่างใหญ่ มีรถไถสภาพดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม สำหรับคันนี้เป็นของทางค่ายสิงห์สยามนะครับ อุปกรณ์ติดตัวรถผานนันดีหน้าผานหลังครับผมสามใบ ไฮดรอลิกหน้าหลังพร้อมใช้งานนะครับระบบเกียร์ก็สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลัง ครับผมมีไดสตาร์ทนะครับวันนี้มีสตาร์ทกุญแจมีไดชาร์จให้ด้วยนะครับและก็มี ที พี ที โอ ให้ด้วยนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ แปด เก้า สอง หก สอง ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ แปด เก้า สอง หก สอง นะครับหรือเบอร์โทรที่มากๆอยู่ข้างๆนี้นะครับผม ส่วนราคา เอาเสนอขายที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับผม สี่หมื่นห้าพัน บาทครับผมฟังว่าผิดครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ไม่รวมเครื่องยนต์นะครับ ได้ไปจวดๆเลยครับผมยกเครื่องมาใส่ใช้งานได้เลย ระบบเกียร์ดีเบรกดีครับผม ความใส่งานครับ หรือท่านใดสนใจที่มาเยี่ยมชม ดูตัวรถของจริงก่อนตัดสินใจ ได้ที่ ท่าพระขอนแก่นนะครับผมท่าพระขอนแก่นครับผมจะได้ก็ติดต่อสอบถามมาก่อนครับก่อนเดินทางนะครับผม หรือท่านใดที่มีความต้องการแต่ไม่ชอบทรงนี้สไตล์นี้ ก็ยังมีอ่าเป็นทางรถไถดัดแปลงให้ท่านได้เลือกสรรนะครับผม แอดไลน์มาครับเดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะครับ หรือสิเป็นทางโรตารี่เครื่องตัดหญ้าผานพรวนดินผานยกล่อง เราก็ จัดให้ท่านได้นะครับผมหรือจะเป็นทางรถคีบ รถตักก็มีนะครับผมขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนสี่ล้อมีให้หมดครับผมราคาย่อมเยาครับผม ราคาถือครับผมสมมุติลุงหลักร้อยครับผมขับลงไปบ่ต้องยานพังยานเพ่ครับผม ห่างมากพกเงินลอยไปร้านซ่อมครับ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำนี้ด้วยครับผม อ่าคลิปนี้ก็มันความสิบอกกันสิขอ ฝากไว้สำหรับนะครับติดต่อมาครับสนใจติดต่อมาครับผม สี่หมื่นห้าพัน บาทครับคันในคลิป สี่หมื่นห้าพัน บาทครับผม จดจดครับผม อุปกรณ์ผ่านหน้าผ่านหลัง ไฮดรอลิกหน้าหลังพร้อมใช้งานครับ อ่าขอกลับก็ว่าสวัสดีครับ